สนั่นใดไหนจะเท่า
สนั่นเมือง
สนั่นเมือง
เพราะที่นี่มีแต่เรื่องช่วย
เกษตรก
เกษตรกร
ร
ถ้าเกษตรกรอยู่ได้
ประเทศไทยก็อยู่ได้
ประเทศไทยก็อยู่
ถ้าชาวนาอยู่ไม่ได้
ไปกันหมด
ตายกันหมด
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
วันนี้โชคดีครับเรามีโอกาสได้มาที่โรงสีข้าวสนั่นเมืองนะครับที่อำเภอคลองขลุง ของจังหวัดกำแพงเพชรนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นเมืองหลวงย่อยๆแล้วกันนะครับ ของข้าวและก็ผลผลิตทางการเกษตรหลากหลาย แม้ว่าจะเป็นจังหวัดที่รวยกำแพงเป็นเพชรใช่ไหม
กำแพงเงิน
<laughs> แต่ว่าสารพัดปัญหามีอยู่หมดโดยเฉพาะปัญหาของพี่น้อง เกษตรกรนะครับเกษตรกรผู้ทำนาข้าว นะครับ เราฟังปัญหาของเกษตรกรก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปฟังปัญหาของคนกลางคือโรงสี แล้วไปถึงปัญหาของผู้ส่งออก เรื่องต่างเหล่านี้นะครับรัฐบาลทุกยุคทุกสมัยเข้ามาก็ พูดว่าจะทำเพื่อพี่น้องเกษตรกรเพราะชาวบ้านนั้นเป็นคนส่วนใหญ่ แต่แล้วก็ทำได้บ้าง ทำไม่ได้บ้าง ซึ่ง วันนี้สื่อมีจำนวนมากมายเราก็ต้องกระตุ้นรัฐบาล ซึ่งเขาได้เลือกท่านขึ้นไป แต่ถ้าท่านยังทำอยู่แบบนี้ก็คือท่าน ฆ่าพี่น้องเกษตรกรให้เฉาตายไป ในแต่ละวันแต่ละปีนะครับ ตัวแทนเกษตรกรท่านหนึ่ง
ตอนนี้ปัจจัยของชาวนาครับของเกษตรกรนะครับตอนนี้เดือดร้อนมากเลยเรื่องปุ๋ย ยาน้ำมันครับ ขึ้นเอาไม่อยู่เลยครับตอนนี้เกษตรกรแย่มากๆเลยรับไม่ไหวแล้ว อยากจะให้รัฐบาลเนี่ยช่วย เรื่องน้ำมันเรื่องปุ๋ยครับเรื่องยาหน่อยนะครับ ขอฝากรัฐบาล ด้วยนะครับ
ไอ้ตรงนี้คืออยากให้ปุ๋ยราคามันต่ำกว่านี้จัดหาปุ๋ยราคาพิเศษน้ำมันราคาพิเศษ
ครับผม ครับ
นะปุ๋ยน้ำมันและก็ยาฆ่าแมลงในราคาพิเศษ
ยา ครับ
นะครับเพื่อพี่น้องเกษตรกร คน
ก่อนที่ท่านจะเข้าไปเป็นนายกรัฐมนตรีท่านเคยพูดไว้ว่า
อืม
ราคาข้าวเกวียนละ 6,000 เนี่ยอยู่ได้เกษตรกรแต่เราปรับราคาปุ๋ยราคายาลงมา
อืม อ่า อ่าอ่า
แต่พอท่านได้เป็นแล้วท่านทำไมปรับไม่ได้ครับ
อืม
ท่านพูดไว้ต้องปรับให้ได้ครับอย่างนั้นเกษตรกรอยู่ไม่ได้หรอกครับ
ครับ ต้อง
เกษตรกรต้องการแค่นี้แหละครับ
ต้องทำตามคำพูดที่ว่าไว้
ครับ
ทำได้บอกมา
ครับ
ทำไม่ได้ก็ให้บอกมา
ครับผม
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ไปอ้ำอ้ำอึ้งอยู่
ครับ
<laughs> น้ำท่วมปากพูดไม่ได้
ครับ
ไม่ได้เนาะ
ครับผม
เอาละ มาฟังกำนันในพื้นที่บ้าง
ตอนนี้อย่างที่ทาง คุณวสันต์ได้กล่าวมานี้ก็
อืม
ผลกระทบตอนนี้นะครับ ก็เนื่องจาก ทาง <coughs> น้ำมันเกี่ยวกับน้ำมันนะครับคือมีราคาสูงขึ้นเรื่อยๆ
อืม
และที่ตอนนี้เกษตรกรประสบกันก็คือ ตอนนี้น้ำเยอะเราต้องใช้น้ำมัน เยอะครับเพราะต้องดึงน้ำกันแทบจะทุกวัน
อืม
ถ้าฝนไม่ทิ้งช่วงสักอาทิตย์นึงเนี่ยก็น่าจะ หมดทุนนะครับ
อืม
<laughs> เกี่ยวกับค่าน้ำมันนะครับ
ก็น้ำมันหมด
ใช่แล้วก็ อย่างที่ปุ๋ยอะคราวที่แล้วอย่างก็ข้าวราคา 6,000 เนี่ย ปุ๋ยก็จะอยู่600กว่าบาท
อืม
แต่ตอนนี้ข้าวราคา 6,000 กว่าบาทก็ปุ๋ยก็ขึ้นมาจะ900แล้วครับ
อืม
มันก็จะ ไปกันไม่ไหวนะครับ
เนาะ
ต้นทุนมันจะเพิ่มขึ้นนะครับ
นี่คือ
ยังไงก็ฝากทางรัฐบาลนะครับหรือผู้เกี่ยวข้อง ก็ให้ดูแลจุดนี้ด้วยครับ
เป็นภาระต้นทุนนะครับทางสภาเกษตรกรอาจจะมีอีกตัวหนึ่งที่ท่านอยากจะขอร้องรัฐบาลเนาะ
สภาเกษตรกร มีทั้งหมด 77 จังหวัดจะมีทุกแห่งเลยนะครับ
อ๋อครับ
แล้วจะใกล้ชิดกับพี่น้องเกษตรกรเป็นเขาเรียกว่าใกล้ชิดที่สุดนะครับ ซึ่งสภาเกษตรกรจังหวัดกำแพงเพชรนั้นนะครับ ตอนนี้นะครับก็มีการที่อยากจะช่วยเหลือ พี่น้องเกษตรกรเกี่ยวกับ เรื่องสายพันธุ์ข้าวนะครับซึ่งท่าน
อ่า
คุณรังสรรค์สบายเมืองนะครับ เป็นเจ้าของโรงสีสนั่นเมืองนั้น ก็พูดคุยกันอยู่นะครับ ก็ว่าแต่จริง ๆ แล้วถ้าจะให้ดีที่สุดคือรัฐบาลต้องเข้ามาด้วยอย่างจริงจัง
อ่า
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ว่าเกษตรกรเนี่ย ที่ว่าไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเป็นยาเป็นน้ำมันแพงแล้วเนี่ย
ครับ อ่า
พันธุ์ข้าวนี่สำคัญที่สุด เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยตอนนี้เกษตรกรเนี่ยมีปัญหาก็คือข้าวสายพันธุ์ข้าวเนี่ย
อืม
มันไม่สามารถที่จะต้านทานโรคได้ แล้วผลผลิตก็จะต่ำลงแต่ว่าถ้าเกิด
อ่า
ทางรัฐบาลเนี่ยนะครับ ถ้ามาเอาใจใส่นะครับหาพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพ
ครับ
มาให้พี่น้องเกษตรกรทำนะครับ จากที่ได้ไร่ละ 70-80 ได้มาถึง1,000 1,100 1,200 จากราคาข้าวที่อยู่ขนาดนี้เกษตรกรอยู่ได้ครับ
อืม
จริงๆ
พันธุ์ข้าวแบบนี้ มันมีอยู่แล้วใช่ไหม
มันมีอยู่แล้วครับ
แต่ทำไมรัฐบาลไม่มาส่งเสริม
ก็รัฐบาลมัวไปทำแต่อย่างอื่นนะครับไปมัวจะไปแจกไปจ่ายไปแจกอยู่ตลอดเวลาจริงๆถ้าเกษตรกรท่านอย่าลืมนะครับว่าประเทศไทยเกษตรกรเนี่ยคือเป็นอาชีพหลักนะครับ
ถูกต้องครับ
ถ้ารัฐบาลมาช่วยเกษตรกรโดยที่มาช่วย
ครับ
นะครับการผลิตให้มีคุณภาพดีแล้วราคาเนี่ยผมว่าจริงๆมันก็ตามท้องตลาดอยู่แล้ว
อ่า
แต่ไปใส่ใจที่ผมพูดอะ ปีหนึ่งจะให้ค่า
อ่า
ตอบแทน จากตรงนี้มันแก้มันเหมือนเกาแป๊บเดียวมันก็เดี๋ยวก็คันอีกแล้ว
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเรามาพัฒนาสายภาพคันใหม่จาก น้ำมันเอ่ยปุ๋ยเอ่ยยา
อืม ครับครับ
นะครับแล้วให้โรงสีเนี่ยมีส่วนร่วมด้วย
อ่า
นะครับว่าปรึกษาว่าข้าวสายพันธุ์ไหนที่มันจะดีไม่ดียังไงที่ทางโรงสีต้องการ มันจะไปกันได้ครับมันจะไปกันได้
ครับอันนี้ชาวนาคิดว่าถ้าได้ข้าวพันธุ์ใหม่นี่คือส่งเสริมกันแบบยั่งยืน
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
มันจะยาวตลอดไปเลย
ยาวตลอดไป
อืม
ก็จึงวอนให้กับ รัฐบาลนะครับ
อ่า
ผมว่ายุคไหนมาก็อย่างนี้แหละครับ ก็ดีตอนที่หาเสียงก็จะบอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้ให้เกษตรกรอยู่ได้
อ่า
ประเทศไทยให้เกษตรกรนะครับ ท่านไม่ต้องไปทำอะไรแล้วครับเศรษฐกิจจะดีก็จากเกษตรกร
นั่น
ถ้าได้ผลผลิตดีได้มีเงินได้มีทอง หนี้ก็หายครับ
นั่น
ผมพูดตรงๆเลยครับ
นะก็ ท่านนายกนี่ก็ เท่าที่คุยนอกรอบนะฮะท่านก็ได้ทำในส่วนนี้ไปแล้ว กรณีที่รัฐมาทำนาเรื่องของนาแปลงใหญ่เนี่ย โรงสีแห่งนี้นะครับโรงสีสนั่นเมืองแห่งนี้ของนายกสมาคมโรงสีข้าวไทยเนี่ย ท่านได้ทำแล้ว ก็จะมีสมาชิกของท่านนะครับและส่งเสริมเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ดี ปุ๋ยยาเอาไปใช้ก่อนเลย แล้วมีรายได้ค่อยมาว่ากันโดยที่ไม่มีดอกเบี้ย ท่านบอกว่าถ้าพี่น้องเกษตรกรชาวนาเหล่านี้นะครับพวกเขาอยู่ไม่ได้หรือต้นทุนการผลิตสูง ตายกันหมดทั้งระบบ ตัวเกษตรกรตาย ผลผลิตไม่มี โรงสีก็ตาย ผู้ส่งออกก็ตาย รายได้เข้าประเทศก็ไม่มี นี่เป็นวงจรที่ครบแล้วก็ตายทั้งระบบ แต่ถ้าต้นน้ำดีนะครับผลผลิตดี ราคายังไม่ต้องพูดถึงกัน นะครับโรงสีก็จะนำข้าวมาบริหารจัดการ แล้วไปสู่ผู้ส่งออก ซึ่งเมื่อนั้นทุกอย่างจะดี ต้องถามนายกว่านายกได้ทำตรงนี้นะเรื่องของสมาชิกให้ผลิตข้าวที่ลดต้นทุน และก็ได้ผลผลิตที่มากขึ้นทำแล้วใช่ไหมครับเพื่อให้กับพี่น้องเกษตรกรนี้ทำแล้ว
ทำแล้วครับ คือเป็นแนวคิดตั้งแต่แรกแล้วว่า
ครับ
ถ้า ข้างล่างไม่ดี
อ่า
เกษตรกรไม่ดีเนี่ยเราก็ดีต่อไม่ได้
ครับ
ฉะนั้น ก็เลยหาวิธีที่จะทำให้ข้างล่างเขาเนี่ยอยู่ให้ได้
อืม
ก็ แนวคิดมีสองแนวก็คือลดต้นทุนให้ได้
ครับ
ให้เขาประพฤติปฏิบัติการทำนาเป็นปกติ แต่ใช้เงินในการลงทุนน้อยกว่าเดิม
อ่า
และ ทำยังไงก็ได้ให้ไอ้ที่ลงทุนน้อยกว่าเดิมเนี่ยให้มันได้ผลผลิต มากขึ้น
ครับ
ต่อไร่ในที่นาแปลงเดิมนะครับ แล้วก็ราคาข้าวเนี่ย เรา ทุกวันเนี่ยเราก็ไปมองกันแต่ปลายทางมองแต่ว่าอยากได้ 8,000 อยากได้ 9,000 อยากได้ 10,000
อืม
จริงๆตรงนั้นเป็นปลายทางเป็นนกลไกของการตลาด
อ่าครับ
นะครับมันซึ่งไม่มีใครจะไปบิดเบือนให้มันสูงขึ้นหรือให้มันถูกลงได้
อืม
มันเป็นการแข่งขันโดยสมบูรณ์นะครับฉะนั้น มันจะ 6,000 7,000 8,000 ชาวนายิ้มได้อันนี้คือเป็นการประสบความสำเร็จ ในการพัฒนาเกษตรกร
อืม
ของไทย นะครับ เมื่อฤดูก่อน ราคาข้าว เกวียนหนึ่ง 8,000 กว่าบาท ก็ยังบ่นว่าขาดทุนกัน
อืม
วันนี้ราคาข้าว 6,000 กว่าบาทข้าวสดนะครับ
อ่า
ก็ไม่เห็นมีใครบ่นว่าขาดทุน
อ่า
แถมมีกำไรเพราะผลผลิตมากขึ้นในกลุ่มของเรานะครับฉะนั้น
อ่า
เป็นข้อพิสูจน์อย่างหนึ่งว่าถ้าเราลดต้นทุนได้ เพิ่มผลผลิตไปพร้อมกันได้เนี่ยเกษตรกรอยู่ได้นะครับ
อืม ทีนี้เราทำลักษณะกลุ่มของสมาชิกของเราขึ้นมาอย่างนี้ครับ รัฐบาลบอกเขาก็ทำแล้ว เขาก็ทำนาแปลงใหญ่ให้สมาชิกมารวมกันนี่แหละก็คือการลดต้นทุนแล้ว มันยังไม่พอใช่ไหมนายก
ไม่พอเลยครับ
ครับ
เอาเงินมาสนับสนุนนาแปลงใหญ่ แล้วก็ขาดการติดตาม ขาดการพัฒนาต่อเนื่อง ข้าวเนี่ยไม่ได้ปลูกวันนี้พรุ่งนี้เกี่ยวเลยเมื่อไหร่มันต้อง3 เดือน4 เดือนกว่าจะได้เกี่ยวช่วงระหว่างเนี้ย ต้องไปดูและไปพัฒนาไปแก้ปัญหา กันเป็น ข่าวๆกันเป็นที่ๆไป
อืม
นะครับเพราะปัญหาของข้าวเนี่ย มีตั้งแต่วันแรกที่ปลูก จนกระทั่งถึงวันเก็บเกี่ยวมันมีปัญหาต่อเนื่องยาวมาตลอดฉะนั้นต้องไปดูแลเพิ่มผลผลิตให้เขาด้วยนะครับไปลดต้นทุนให้เขาอย่างเดียวก็ไม่ได้
อืม
ต้องควบคู่กันไปนะครับ
เนาะ นี่คือสิ่งซึ่งทาง โรงสีก็วิตกกันกังวลนะครับ กับผลผลิตที่ชาวนากำลังทำกันอยู่ ขณะเดียวกัน ในตัวของโรงสีเองเนี่ยนะฮะอยากจะฝากอะไรนอกเหนือจากตรงนี้ละปัญหาของพี่น้องเกษตรกรชาวนาแล้ว มันมีปัญหาอะไรครับที่เราอยากจะพูดไปถึงทั้ง พาณิชย์เกษตรผลิตพาณิชย์ขายอะไรเนี่ย <laughs> เพื่อให้มันดูดีกว่านี้ ให้รัฐมนตรีพาณิชย์เพ่งมองให้มากกว่านี้ให้รัฐมนตรีเกษตรมองให้มากกว่านี้
ครับ
แล้วเข้าไปในหัวจิตหัวใจของเกษตรกรให้มันโป๊ะเชะให้มันโป๊ะเชะโดนใจอ่ะ
ครับ
มันมีปัญหา ที่อยากจะฝากไป
ก็มีมันเป็นคำสวยหรู
ครับ
เกษตรผลิตพาณิชย์เอาไปขาย
ครับ
นะครับพาณิชย์ตลาดเกษตรผลิตอะไรอย่างเงี้ย จริงๆมันเป็นคำที่สวย ถ้าจะให้สวยมากกว่านี้แล้วให้สำเร็จเป็นรูปธรรมเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ย สองกระทรวงเนี่ย ต้องจับมือกันแน่นๆแล้วก็ต้องสื่อสารกันตลอดเวลานะครับว่าใครทำอะไรตรงไหนอย่างไร แล้วมันก็จะมีผลถึงเกษตรกร ผมย้ำนะครับฝากถึงผู้เกี่ยวข้องกับวงการข้าวเลยทั้งฝากรัฐบาลทั้งหน่วยงานราชการทั้งหลายที่จะต้องมาดูแลกลุ่มเกษตรกรเหล่านี้4,600,000
ครับ
ครัวเรือนเนี่ย ดูแลเขาให้เต็มที่และต่อเนื่อง นะครับส่วนตั้งแต่โรงสีซึ่งอยู่ตรงกลางเนี่ยข้างซ้ายเกษตรกรตรงกลางโรงสี ข้างหน้าเนี่ยคือผู้บริโภคข้าวกับผู้ส่งออกที่เราต้องข้าวไปขายเนี่ยตั้งแต่โรงสีไปเนี่ยดูแล บ้างเล็กน้อย ไม่ต้องใส่ใจเท่าไหร่แต่ควรดูแลบ้างในเมื่อมีปัญหาอุปสรรค
อืม อืม
นะครับ แต่ข้างล่างเนี่ย เกษตรกรทั้งหมดเนี่ยต้องดูแลและใส่ใจอย่างจริงจัง
อืม
จริงจังเลยนะครับผมย้ำนะครับ ไม่ใช่ ทำไปแล้วแล้วก็หันหลังให้ต้องมาติดตามและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง วันข้างหน้าเนี่ยก็เมื่อเขาดีอย่างที่ท่านผู้ใหญ่ไกรเลิศพูด เกษตรกรเนี่ย ถ้าดีเนี่ยมันก็จะดีขึ้นเป็นลำดับชั้นไป รวมถึงประเทศชาติด้วยนะครับก็จะดีตามไปด้วย
ครับ นี่ถือว่าเป็น อีกบุคคลหนึ่งนะฮะที่คลุกคลีอยู่กับชาวนาและก็สัมผัสชาวนาเพราะว่า โรงสีทั้งประเทศหรือว่าอยู่ในสมาชิกของเราของสมาคมนะประมาณเท่าไหร่นะฮะ
500 กว่าราย500 กว่าโรงครับ
500 กว่าโรงนะครับซึ่ง
ที่เป็นสมาชิกเราอยู่
จะทำให้เกิดเงินหมุนเวียนได้อย่างมากมายมหาศาลและเงินนี้ก็ลงสู่พื้นที่พื้นบ้านพื้นดิน นะครับ ทีนี้พูดถึงเม็ดเงินที่ชาวนานะทั้งประเทศที่อยู่ในเครือข่ายของสมาชิกเราเนี่ยนะโรงสีสมาคมโรงสีข้าวไทยเนี่ย มันก่อเกิดเม็ดเงินเนี่ย เงินหมุนเวียนนะปีประมาณเท่าไหร่ครับ
เอาถ้าคำนวณจากข้าวเปลือกนะคำนวณแบบหยาบๆเลยนะ
หยาบๆครับ
ปีหนึ่ง30 ล้าน ตันข้าวเปลือกเนี่ยนะ
ครับ
30 ล้านตันข้าวเปลือกถ้าตันละหมื่น300,000 ล้าน วงจรเนี้ย ใช้เงินกัน300,000 ล้าน
นี่ยังไม่ได้พูดถึงการไปแปรรูปขยายต่อยอดข้าว
ใช่ครับนี่คือซื้อเงินที่ต้องซื้อวัตถุดิบเนี่ยปีหนึ่งอ่ะประมาณ300,000 ล้าน บวกลบนิดหน่อยเองเท่าที่เห็นเลยอันเนี้ย
เนาะ
ส่วนการจะไปเพิ่มมูลค่าจะไปทำยังไงรัฐบาล เก่งไม่เก่งเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับรัฐบาลอยู่ขึ้นอยู่กับนโยบาย ด้วยส่วนหนึ่งจะเอื้อ ให้เกษตรกรไหมเอื้อให้โรงสีเอื้อให้ผู้ส่งออกขนาดไหน มันจะไหลลื่นได้ดีไม่ดีเนี่ย300,000 ล้านเนี่ย มันก็อยู่ที่นโยบายรัฐบาลด้วยนะครับแล้วก็ประกอบกับความใส่ใจของหน่วยงานราชการที่ต้องดูแลเต็มที่
ครับ
นะครับ
300,000 ล้านนี่ถ้าเราตีเป็นงบประมาณ ของประเทศเขาตั้งไว้3 ล้านล้าน
ครับ
ก็ประมาณเปอร์เซ็นต์หนึ่ง
ก็
ได้ไหมฮะ
3 ล้านล้านใช่ครับ
ประมาณเปอร์เซ็นต์หนึ่งนะฮะแต่ก็
ครับ เฉพาะข้าวนะครับอันนี้ข้าวนั้นเนี่ยจะมีอ้อยมียางมีอะไรเยอะแยะ
เฉพาะข้าวนี่ <laughs> นะฮะตัวนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับเงินจำนวนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ GDP ของประเทศเนี่ยสั่นคลอนได้
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับเพราะว่ามันเป็นส่วนผนวกทำให้ เม็ดเงิน GDP นั้น มันดูเติบโต เพราะฉะนั้น อยากให้นะครับผมเองก็เป็นสื่อเห็นไปที่ไหนก็ ชาวนาชาวบ้านเนี่ยจะร้องปุ๋ยยาปุ๋ยยา แต่ชาวบ้านไม่ใช่แต่ว่ารัฐบาลไม่ได้ยินนะแต่วันนี้เขาเพิ่มขึ้นอีกก็คือเรื่องของ เมล็ดพันธุ์ข้าวหรือพันธุ์ข้าว ที่มันจะมาช่วยเพิ่มผลผลิต และลดต้นทุนได้อย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นสิ่งต่างเหล่านี้ที่เราพูดกันเนี่ยนะครับ ก็ฝากรัฐบาลให้สำเนียกและรับฟังด้วย นะครับเราก็เข้าใจปัญหาของรัฐบาลเองก็จะแบบมีอยู่เยอะ แต่นี่เป็นปัญหาติดดิน ปัญหาของชาติอย่างแท้จริงนะครับ มีท่านใดจะเสริมไหมเดี๋ยวท่านสภาสมาชิกสภาเกษตรกรกำแพงเพชรฮะ
ครับผมในนามของสภาเกษตรกรจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ เป็นห่วงเกษตรกรนะครับ กับการที่มีปัญหาอย่างนี้ ผมประชุมสภาเกษตรนะครับ ในสภานะครับ ที่เพราะว่าสำนักงานอยู่ที่ศูนย์ราชการนะครับ มีหน่วยงานหลายหน่วยงานด้วยกัน อยากจะให้ รัฐบาลนะครับ มองเห็นสภาเกษตรว่า ให้มีส่วนช่วยเหลือกับเกษตรกรเนี้ยเรายินดีครับเพราะเราพูดในสภาเกษตรกรว่า ถ้าเกิดรัฐบาลให้สภาเกษตรมีส่วนในการที่จะขับเคลื่อนให้พี่น้องเกษตรกรนะพัฒนาอะไรก็แล้วแต่
ครับ
ให้มีส่วนนะครับ เรายินดีครับ เพราะว่าเราประชุมสภาทุกเดือนเนี่ยเราจะพูดถึงตลอดเวลา ถ้าให้รัฐบาลนะครับมองเห็นสภาเกษตรว่า ให้ช่วยเหลือเกษตรกรได้เนี่ย ผมยินดีครับ เพราะผมถ้าจังหวัดอื่นยังไงก็แล้วแต่แต่จังหวัดกำแพงเพชรผมยินดีเป็นตัวแทนนะครับ ในการที่จะพัฒนากับท่านรังสรรค์สบายเมืองนะครับ เจ้าของโรงสีแห่งนี้นะครับ เพราะผมยินดี เพราะว่าผมเนี่ยเป็นลูกเกษตรกรมาตั้งแต่กำเนิด ไม่ได้มีอาชีพอะไรเลยครับ
ครับ
ก็แจ้งให้กับ ฝ่ายรัฐบาลด้วยนะครับว่า สภาเกษตรกรจังหวัดกำแพงเพชรยินดีที่จะส่งเสริมและก็พัฒนาไปด้วยกันครับ
ครับ นี่ก็เป็นเสียงนะครับจากเกษตรกร ชาวนาของจังหวัดกำแพงเพชร อีกจังหวัดหนึ่งที่มีบทบาทด้านการเกษตรหลากหลายแล้วก็ท่านนายกสมาคม โรงสีข้าวไทย นะครับซึ่งก็ร่วมไม้ร่วมมือกันที่จะ ทำให้วิถีของพี่น้องเกษตรกรเนี่ย มันโต แล้วก็ก้าวหน้า แล้วเดินได้อย่าง เข้มแข็ง มั่นคง ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
<laughs> ดีใจ ได้ไปกำแพงเพชร สวยงามเสด็จนะกำแพงเพชรบ้านเรา ส่วนใหญ่ก็เป็นเกษตรกรก่อนเก่า เดี๋ยวนี้เจริญแล้วเอากำแพงเพชรบ้านเราใช่ไหมเอ่ยแต่ จังหวัดเรา รวยที่สุดในประเทศไทยใช่ไหมครับ ใช่ เพราะเรามีกำแพงเป็น
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
คำรณมาแล้ว มาแล้วมาแล้วคำรณ